สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็ จะมารีวิวนะครับ ลำโพงนะครับ ลำโพงที่ใช้กับโทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องต่อบลูทูธนะครับ สามารถเพิ่มเสียงได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ลำโพงรุ่น SY หนึ่ง สามหนึ่งเจ็ด เอ นะครับ ซึ่งผมก็ ลองซื้อมาใช้งานดูนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ ถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับด้านหลังเป็น พอร์ตชาร์จนะครับ พอร์ตชาร์จ แล้วก็สวิตช์เปิดปิด แล้วก็สามารถต่อ เอ ยู เอ็กซ์ เข้าไปในนี้ได้นะครับ ด้านล่างมีลำโพงหนึ่งตัวครับแล้วก็ มันจะมีฐาน สำหรับวางนะครับ สี่จุดนะครับ ตัวนี้เมื่อเรา เปิดนะครับ เปิดแล้วก็ มันจะมีไฟสีฟ้าขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะ กดปิดสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับ จากการใช้งานนะครับก็ พวกเสียงนะครับเสียงเบสเสียงแจ็คอาจจะ ไม่ได้ไพเราะมากนะครับแต่ว่าการใช้งานคือว่าเราสามารถที่จะเร่งเสียง ปกติของโทรศัพท์ซึ่งมันอาจจะ ไม่ดังมากนะครับคือช่วย ขยายเสียงได้นะครับ วันนี้เป็นกล่องนะครับกล่องที่ สั่งมานะครับนี้ผมสั่งมาสีฟ้ากับสีดำนะครับ ตัวนี้ มีรายละเอียดอยู่นะครับว่าหกชั่วโมงนะครับเล่นได้หกชั่วโมง speaker ลำโพงนี่ output สามวัตต์ ห้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับแบตเตอรี่ แล้วก็มีสีเลือกหลายสีนะครับตัวนี้ ดูด้านในนะครับตัวนี้เป็นสีสีดำนะครับ จะมีสายชาร์จมาให้นะครับ แล้วก็คู่มือเล็กเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้งานดูนะครับ มีเสียงปกตินะครับ วิธีใช้งานนะครับให้เอาลำโพง นะครับไปอยู่ด้านซ้ายมือซึ่ง เนี่ยนะครับซ้ายมือตรงนี้ ถ้าวางนี้มันก็จะไม่ดังนะครับ ต้องเป็นด้านนี้นะครับ หันลำโพงมาทางซ้ายมือ
ชัยชนะในแนวรบทั่วทั้งกาแล็กซี หลังจากอัศวินเจไดขัดขวางการลักพาตัวสมุหนายกพาพาทีนได้
ยกออกนะครับ เบานะครับพอวางปุ๊บ
กำลังทหารดรอยถูกทำลายอย่างรวดเร็ว ด้วยความสิ้นหวังกรีวัสจึงตอบโต้อย่างโหดเหี้ยมในหมู่ดาวหลายแห่ง เราพบทหารโคลนของสาธารณรัฐติดอยู่ในการต่อสู้ในดาวนามว่าคัลเลอร์นำโดยอาจารย์เจไดเดปาบิลาบาพวกเขาพยายามจะอยู่ในที่มั่นในขณะ
ลองเร่งเสียงดูนะครับ โอ้ ครับก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับลำโพง ที่ ไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ นี้ ใช้งานได้ดีครับ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงครับดูซีรีส์ครับเป็นแท่นวางสบายๆ นะครับสำหรับแล้วก็สำหรับเนี่ยอย่างเหตุ เหตุนี้นะครับโทรศัพท์ที่แบบบลูทูธเสียก็สามารถที่ใช้ได้นะครับ วางนะครับอย่าลืมนะครับวางไว้ด้านซ้ายนะครับ ให้พอดีนี้เสียงก็จะออกมานะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับเพื่อนๆที่ รับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ